กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดให้สักคนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับผมพี่ก็ได้จับ raptor เนาะแล้วตอนนี้เราก็ได้ขี่ raptor นะฮะแล้วพี่ก็วิ่งยาวมาจน แถบหิมะเลยนะครับผม <laughs> วันนี้จะมาล่าหมาป่านะครับผมเนาะหาเวลสูงๆก็จะไอ้ทีเล็ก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  <laughs> นี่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 ทีเล็กเลเวล20เราสู้ได้อยู่นะครับผมโอเคเรียบร้อย เอาเนื้อมาเอาเนื้อมาเอาเนื้อมาโอ้โห rhino จะตายแล้วอีกทีเดียว <laughs> เรียบร้อยขอเนื้อเลยแล้วกันนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยผมพี่ก็จะมาหาจับนะครับผมหมาป่านะครับผมเนาะเดี๋ยวขอเวลสูงๆหน่อยก็ต้องบอกเลยช่วงนี้ก็สบายมากนะครับผมเนาะเล่นเกม ARK เพราะว่า ARK มีการแจกของเรื่อยๆเลยครับผมเนาะตอนนี้พี่ก็ได้แบบชุดแบบดีๆมาใส่นะครับผมทำให้พี่ไม่หนาวนะครับผมเวลาอยู่ในน้ำแข็งน้องๆเห็นปะ ค่าความหนาวไม่มีเลยนะครับผมโอ้สบายแถมยังได้ปีกแมงปอฟรีๆมาด้วยนะครับผมเนาะ ทางเกมแจกนะครับผมพี่ก็ login เข้าไปรับเอาตลอดนะฮะ แล้วก็ได้ชุดแบบชุดเกราะเหล็กแบบโอ้ช่วงนี้สบายมากนะครับผม เล่นเกมอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาป่าอุ้ยอันนี้เวลเท่าไหร่ เวล190 190ไม่เอานะครับผมพี่จะจับประมาณ200 270ขึ้นไปแล้วกันนะครับผมเนาะ โอ้นี้ ตัวนั้นวิ่งหนีไปแล้ว เห็นลูกพี่มันโดนเล่นงานอยู่หนีไปแล้วเอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยแต่จะว่าไปหมาป่าเนี่ยมันตีแรงเนี่ยผมน้องๆต้องระวังดีๆด้วยนะเอา raptor มาสู้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันโอ้โหอาเจน อาเจน ยังไง ยังไงอาเจน <laughs> อาเจนเหมือนมันจ้องจะเล่นนั่นไงเห็นไหมมันจ้องจะเซ็ตหย่อเรานะครับผม <laughs> นี่นี่นี่ <laughs> กวักไม่มาอะไรวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอนี่เปลี่ยนลูกธนูอ่าฮะเปลี่ยนหน้าไม้มึงเจอกูแน่ นะบินนักใช่ไหม นี่เมะเขาให้ อ๋อนี่เมะเขาให้เรียบร้อยตายไปแล้วนะครับผมเต็มคาราเบลไปเลยโอ้โห มา เฮ้ยตรงนั้นมีทีเล็กนะครับผมเดี๋ยวพี่ส่องเผื่อที่จับทีเล็กกลับบ้าน <laughs> ทีเล็กไอ้ทีเล็กทุยทีเล็กเลเวลสัก200ใช่ไหมโอ้โหตรงนั้นมีหมาป่าอู้เดี๋ยวนะ มี230หรอ เราจะจับ230ดีไหม แต่พี่ว่ามันเหมือนมันน้อยๆอยู่เลยอ่ะ นี่230ก็จังหารเลย เนี่ยผมไม่เอาน้อยไปเนี่ยผมอยากได้สัก270เดี๋ยวนะตรงนั้นอันนั้น120นะครับผมนั้น200โอ้โหเซเบอร์ทูธ ลุยนี่ไงย่ำค่อยย่ำย่ำย่ำนี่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  เอากัดไม่ถึงเซเบอร์ทูธไปไหนเลยเซเบอร์ทูธนี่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  ข่วนหน้าเขาให้เรียบร้อย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ level up นะครับผมเมื่อกี้ โอเคไม่กินอาหารให้มันกินเนื้อเพิ่มเลือดหน่อยนะครับผมเนาะมันเดี๋ยวมันจะไม่มีเลือด โอเคโอเคเนื้อหมด หนังเหรอหนัง นะเอาเก็บไว้ก่อน เผื่อว่าใช้ทำอะไรนี่ขนเราทิ้งไปเลยนะครับผมตอนนี้พี่ไม่จำเป็นต้องใช้ขนละ เพราะว่าเกาะฟ้านะผมของพี่มันมีค่าป้องกันความหนาวอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าก็ เวลาไปที่ร้อนๆก็แย่เหมือนกันนะครับผมเลือดเราก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับผมเนาะเหมือนหนาวเลยพี่ก็ต้องถอดเสื้อผ้าออก <laughs> โอเคต้องเปลือยกันไป เราจะเจอไหมเนี่ยหมาป่าวันนี้นะครับผมเลเวลสูงๆ200กว่า เพราะว่าหมาป่านี่มันค่อนข้างที่จะทำ damage แรงนะครับผมเนาะ ยิ่งจับเป็นฝูงก็ยิ่งแบบ ยิ่งดีแต่พี่วันนี้พี่จะมาจับแค่ตัวเดียวก่อนนะครับผมเนาะจะมาพากลับบ้าน หาก่อน อยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีฝูงหมาป่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตัวนี้มีเวลเท่าไหร่เดี๋ยว หาตัวที่มันวู้ตัวไกลๆเวลสูงสุดจากฝูงโอ้มองไม่เห็นเนี่ยยังไม่เห็นเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวโอ้ยตัวนี้220หุยเดี๋ยวนะถ้าลูกน้อง220แสดงว่าจ่าฝูงต้องเลเวลสูงกว่า เนี่ยผมเดี๋ยวขอดูหน่อยอุ้ย280เอาละเอาตัวหู โอ้ยเดี๋ยวไม่หมาป่าโอ้มันใกล้กัดพี่ใกล้จะตายโอ้โห เดี๋ยวหาที่หลบมุมก่อนโอ้ยโอ้โหใจเย็นๆ โดนหมาป่าลุมขย้ำเนี่ยผม โอ้โห เดี๋ยวนะโอ้โหทีเล็ก ไอตัวนี้อ๋อนี่ไงจ่าฝูงอยู่นี่ โอเคอุ้ยสีสวยอยู่ใช้ได้เนี่ยผมสีออก เทาๆครีมๆนะฮะ เฮ้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าไปกัดกับทีเล็กนะเดี๋ยวพี่จัดการทีเล็กก่อนแล้วกัน นี่ สังหารโหดทีเล็กก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอทีเล็กโอ้โหมันมาแอบกัดเราเดี๋ยว ใส่หน้าไม้ยิงก่อนนี่ อีกที นี่ <laughs> หงายท้องเลย โอเคต่อไปเราก็เปลี่ยนลูกดอกนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปจับไอ้เจ้าหมาป่าตัวน้อยตัวนี้ตัวนั้นเอา เห็นนะ เอาเฮ้ยมันวิ่งไปนู่นละเอาเฮ้ยกลับมาก่อนลูก ไปไหนซะละ โอเควิ่งกลับมาแล้วนะครับผมตัวนี้ใช่ไหมโอเค280นะครับผมเดี๋ยวเรายิงเลย เจิก ลูกดอกยาสลบเจิก <laughs> เจิก อีกจึกหนึ่ง จึก ยังไม่สลบอีกเหรอ ดีแหละน่าจะสลบแล้วนะครับผมโดนเข้าไปขนาดนั้น โหยิงไม่โดนด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องวิ่งตามก่อนวิ่งตามโอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหมันวิ่งปีนก้อนหินไปเฉยเลยว่ะเดี๋ยวยิง อุ้ยจะกดยิงจะไปเปลี่ยนโอ้โห เดี๋ยวตรงนั้นมีตรงนี้มีทีเล็กอีกนะครับผมเดี๋ยวเราต้องต้อนกลับมาก่อน โอเคโอเคหนูนั่นแหละวิ่งกลับถูกแล้วถูกทางแล้วนั่นแหละไปทางนั้นเลยตรงนั้นมีหิน นั่นแหละ วิ่งไปหลังร่องหินเดี๋ยวพี่พาไปดูของดี นี่ยังไงยังไงยังไงทำไมยังไม่ล้ม ทำไมยังไม่ล้มโอเคเรียบร้อยล้มแล้วครับผมตอนนี้ ต่อไปเราก็ต้องไปจัดการไอ้เจ้า ทีเล็กตัวนั้นก่อนอีกทีนะ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่อาจจะต้องทำรั้วไม้ก่อนนะครับผมเนาะ รั้วหนามนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ มีตัวอะไรมาโจมตีนะครับผมอุ้ยตัวนี้เรา level up ด้วย งั้นเราก็35แล้วดิโอเค อ่าฮะนะอันนี้อะไรวะเนี่ย หนู ช่างมัน นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราอาจจะต้องตอนนี้เราอาจจะต้อง craft ไอ้รั้วหนามก่อนนะครับผมเนาะแต่พี่ไม่มีไม้นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวพี่อาจจะต้องเฉาะไม้ก่อน โอเคมา เราเฉาะไม้เลย นี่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 เรามีขวานสักอย่างอย่าไปกลัว เดี๋ยวนะพอทำได้กี่อันวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมว่าเราทำได้กี่อัน อ่ะ ตอนนี้เราได้อันเดียวนะครับผมเราน่าจะต้องหาอีกสัก 2 ถึง 3 อันเนาะถึงจะพอดี นะครับผม เฉาะตัวนี้ด้วย แล้วก็ ตัวนู้นอีก2ต้น โอ้โหแถวนี้แบบสัตว์อันตรายเยอะมากเลยอะ ดูดิน้องๆเห็นว่ามันขึ้นโชว์ขวามือว่ามีสัตว์อันตรายอยู่รอบๆเรานะครับผม เราต้องระวังให้เป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะโดนลุมขย่ำตายได้นะครับผม โอเคตามมานี่ดิ raptor ตามมาอารักขาหน่อยลูก ไปด้วยกัน เดี๋ยวนะตอนนี้เรา ได้รั้วไม้อีกอันหนึ่งแล้วนะครับผมดูว่า โอเค ไม่รู้ว่าพอหรือยังนะครับผมแต่พี่คิดว่ามันน่าจะไม่พอ2อันใช่ไหมลองดูก่อนไหม เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับผมเราลองปัก รั้วไม้นะฮะโอเคกินไป เดี๋ยวเราลงไปวางเลยดีกว่านะครับผมเนาะ อยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้ <laughs> ไปดูช่องคราฟเฉยเลยกูโอเคเดี๋ยวเราวางเลยเราวางตรงนี้อันนึง ต้องดูดีต้องดูดีๆนี่ครับผมประหยัดเนื้อที่ให้ได้มากที่สุด ชึบ โอเคแล้วก็ตรงนี้อีก ชึบ โอ้โหยังเหลืออีกช่องหนึ่งเนี่ยผม เราต้องได้อีกสัก หนึ่งอันนะครับผมรวมไม้อีกตั้งหนึ่งอันไปเดี๋ยวเราไปหาต่อ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอา raptor ไปดีกว่านะครับผมวิ่งไปถ้าจะไกลโหน้องๆด้วยไอทีเล็กตัวนั้นยังอยู่เลยอะ วิวเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห170นะครับผม raptor เราน่าจะสู้ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราเคลียร์มันก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะ จะได้แบบฟาร์มแบบสบายไงฟาร์มไม้สบายเดี๋ยวเราเคลียร์มันก่อน ถ้าเราไม่เคลียร์มันนี่คือเราลำบากนะครับผมเนาะเวลาเราเดินอะไรเงี้ยมันจะวิ่งมาไล่กัดเรา และยิ่งเลเวล170ขนาดนั้นแล้วด้วยโอ้โหถ้าจะกัดแรงน่าดู นะครับผมทีเล็กตัวนั้น ไหนฮะ ยิง จึก <laughs> พี่โดนด้วยว่ะ อ๋อฝีมือหน้าไม้ของเรานี่แม่นจริง โอเคโอ้โหเดินมาแล้วโอ้คำรามแล้วคำรามแล้วอีกจึกหนึ่ง อีกจึกหนึ่ง อีกจึกหนึ่งโอ้โหโอ้โหเลือดตั้ง 5,000 โอ้ยดูมันกัดดูมันกัด ดูมันกัด raptor เราดูมันกัดอัลฟาเราน้องๆโอ้โห ยิงสวน ยิงสวน ยิงสวนโอ้โหเรา 2,000 ละ 2,000 ละยิงสวน ยิงสวนโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเลือด โอ้โหเลือดเราใกล้จะหมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวต้องวิ่ง ต้องวิ่งก่อนแล้วนะผมในตอนนี้โอ้โห เดี๋ยวขอยิงสวนอีกทีนึง ยิงโอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ยมันกัดโดนเลยอีกแก เฮ้ยเราจะตายเอาแน่ๆเดี๋ยว ทำไปเล่นทำไปเล่นนะครับผมพี่จะกำลังจะตายไม่ใช่พี่กำลังจะตายไอ อัลฟากำลังจะตายนะครับผม มาทน damage ของแบบทีเล็กไม่ค่อยจะไหวนะฮะ ใครจะไปทนไหว กัดอย่างแรงเลย เดี๋ยวก่อน มานี่นี่ ปึ๊บ ขออีกทีนึงขอสักทีนึง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยควรมาวัดพลังกันนี่ นี่นี่ขออีกไม่กี่ทีขออีกไม่กี่ทีอย่าตายก่อนนะเว้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่าโอ้โหเกือบตาย โอ้ยยืนบวกไม่ได้เลยนะผมมันกัดเรากระเด็นด้วยแหละประเด็นอะ อ้าวมันกำลังไปสนใจไลโน่เรียบร้อยดิ โอ้โหไอทีเล็กตัวนี้ไอทีเล็ก น้ำเขียว <laughs> ตัวเขียวปีเลยปะโท โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะ จะว่าไปพี่ก็ยังไม่ได้ไปฟาร์มไม้นี่หว่า เดี๋ยวขอปั๊มเลือดก่อนนะครับผมตอนนี้ โอ้โหโดนกัดสักเกือบตาย โอ้โหเลือดเหลืออยู่หน่อยเดียวเองนะครับผมตอนนี้ ไปฟาร์มไม้แล้วเดี๋ยวก็ให้เจ้าแรปเตอร์ของเราพักผ่อนซะหน่อยนะฮะ ปึ๊บ เฉาะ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  โอเค อ่ะอันนี้ด้วย เฉาะเฉาะเฉาะ เฉาะไป ฮะ น่าจะพอแล้วนะครับผมตอนนี้เราน่าจะพอคราฟรั้วไม้อีกหนึ่งอันแล้วนะฮะ อันนี้เนี่ย เจาะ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  เพื่อความมั่นใจเนี่ยผมเจาะเพิ่ม โอ้วันนี้โชคดีเนี่ยผมเจอหมาป่าเลเวล280นะครับผมเนาะเพราะปกติพี่ก็หายากเหมือนกันหมาป่าเวลสูงๆเนี่ย แต่ถ้าเอาแบบสูงสูงจริงๆเลยนะครับผมเนาะต้องในถ้ำนะฮะ ต้องในถ้ำต้องเอาตัวที่แบบอย่าเกินอย่า คือต้องบอกอย่าเกิน600นะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเกิน600เนี่ยผมเนาะเราไปจับเกินแบบเราไปจับเลเวล800มาเลยเนี่ยพอเอามาชุบแล้วมาจับอีกทีเนี่ยเวลมันจะน้อยมากนะฮะ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมพี่ก็จับเหมือนกัน เราจับหมาป่าธรรมดาไม่ต้องไปชุบให้มันเสีย เขาเรียกอะไรนะให้มันเสีย อ๋อ ember นะครับผมมันจะได้แบบไม่ต้องเสีย ember ให้มันเสีย ember นะครับผมก็คือจับตัวเลเวลน้อยๆไปใช้งานก่อน นะครับผมถึงวันไหนเรารวย ember เราค่อย มาจับเลเวลสูงๆในถ้ำอีกทีนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้หมาป่าตัวหนึ่งนะครับผม ครั้งนี้พี่จะใช้ยาคูณ10เลยนะครับผมเพราะตอนนี้เราสามารถลงถ้ำหายาคูณ10ได้แล้วนะครับผม เนาะ สบายอ่ะตอนนี้แล้วยิ่งมีหมาด้วยตอนนี้ก็ยิ่งสบายสบายนะครับผมแต่ตอนนี้เราต้องให้ raptor น้อยเราพักก่อนนะครับผมเนาะพักก่อนแม่บอกให้ไปพักผ่อน <laughs> เฮ้ยอะไรของกูเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะตั้งเตียงนอนแล้วเราจะนอนเลยนะครับผมเนาะตรงนี้ เฮ้ยจริงๆเราใช้ยาคูณ10เราต้องนอนด้วยเหรอวะ เดี๋ยวนะ แล้วเนื้อน่องเรามีไหม เนื้อน่องเรายังไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็นอนไม่ได้ด้วยประเด็น โอ้ นอนไม่ได้เนี่ยผมเพราะว่ามี ศัตรูไม่ใช่ศัตรูดิมีสัตว์ดุร้ายอยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยผมมันจะไม่ให้เรานอน โอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปล่าเนื้อเลยดีกว่าแล้วกันเนาะ ไปตามล่าหาเนื้อน่องนะครับผม เดี๋ยว เราค้าปิดก่อนปึ๊บ เพื่อความปลอดภัยของไอ้เจ้าปังเย็นของเราเนี่ยครับผม <laughs> ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนี่ครับผมเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ วางไว้ครับ ฟึบเรียบร้อย รู้สึกว่าแองกิโลนี่น่าจะไม่ได้ให้เนื้อน่องเรานะผมเราต้องไปหาไอ้ตัวที่มันให้เนื้อน่องเราเยอะกว่านี้ อย่างเช่นพวกทีเร็กเนี่ยผมช้างแมมมอสเนี่ยเราเริ่มจากแมมมอสก่อนเลยแล้วกันโอ้อาเจนก็ให้นะผมแต่อาเจนให้น้อยกว่า งั้นเราล่าอาเจนก่อนนะครับผมตัวปัญหาตัวน่ารำคาญ <laughs> เป็นถึงนกเหยี่ยวแต่ทำตัวคล้ายๆอีแร้งเลยนะมึงเลยกินซากศพ กินซากกินซาก เป็นถึงฟาลคอนแต่ทำตัวเป็นอีแร้ง ไปไหนแล้ว นี่ เรียบร้อยโอเคในนั้นน่องไว้ได้มา1ชิ้น ก็ถือว่าใช้ได้เอาตัวนี้เลือดเหลือน้อยนี่เราจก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  จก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 ฮะไอเสือเทพทูตยังไง ยังไงเองยังไง เรียบร้อย เดี๋ยวหาต่อโอเคตรงนั้นมีแมมมอสอีกหนึ่งตัว แมมมอส เดี๋ยวเราเอาหน้าไม้เปิดไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเลือดเยอะ โอ้ยโอ้มันเติมแล้วมันเติมแล้วเดี๋ยว1,300ปึ๊บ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 นี่ควร ขวดเรียบร้อยโอเค แมมมอสถือว่าดีหน่อยเนี่ยผมมันไม่กัดแล้วก็เด่นเหมือนไอ้ทีเล็กเนี่ย ว่าตอนนี้เราน่าจะพอแล้วนะครับผมเนาะสำหรับเนื้อน่องเพราะว่าเราใช้ยาคูณ10ด้วยหมาป่าก็ไม่น่าจะกี่ทีนะก็น่าจะตื่นนะครับผม ไม่กี่ทีก็น่าจะตื่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอเอียเจนี่อีกตัวแล้วกัน ยิงเข้าไป ขออีกทีขออีกที เต็มคาราเบลไปเลยเป็นไง เอาไปไหนอีกแล้วไปไหนอีกแล้วยัง นี่เรียบร้อยโอเค พี่ว่าเราน่าจะพอแล้วนะครับผมตอนนี้น่าจะพอดีกับมันแล้วล่ะ โอเค เราไปทำให้ ปังเย็นของเราตื่นกันดีกว่านะครับผมเนาะ ปึ๊บ ปังเย็น ปังเย็นปังเย็นพี่หัวหายหัวซุกเข้าไปในหิน โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากให้ยาคูณ10ไปก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ปั๊บให้ อะไรวะ โอเค remove use item โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราให้ยาคูณ10กับเจ้าปังเย็นไปแล้วนะครับผมเนาะก็เราให้อาหารต่อไปก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนะครับผมปกติมันเพิ่มน้อยไงแต่พอเวลาเราให้ยาคูณ10แล้วก็จะเพิ่มเยอะนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยฟื้นเลย3อึกเท่านั้นนะครับผม กลืนอาหารไปแค่3อึกเท่านั้น ฟื้นเลยนะครับผมโอ้โหเลเวล419ถือว่าเยอะนะครับผมตอนนี้ เอาล่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาเจ้า หมาป่านี้ไปขี่เลยนะครับผมแต่ หมาป่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อานเนี่ยผมเราสามารถขี่ได้เลยนะฮะเนี่ยเป็นไง ว้า อย่างเท่ เอาเรื่องแล้วหมาป่านะครับผมสามารถใส่ชุดเกราะให้มันได้ด้วยนะครับผมนอกส่วนหัวนะครับผมแล้วน้องๆไปทำแบบชุดเกราะหนาๆมาใส่ให้มันเกราะมันก็จะเยอะนะครับผม เกราะของเจ้าหมาป่าตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นพันนะครับผม โอเคแล้วเราเป่าให้แรปเตอร์อยู่เฉยๆก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวเอาน้องไปเล่นก่อนโอเค EP หน้าเราก็คงจะได้กลับบ้านนะครับผมเนาะ น้องๆก็อาจจะไปเจอพี่อีกทีที่บ้านแล้วนะฮะ เพราะตอนนี้เรามาฝั่งนี้เยอะแล้วได้เวลาพี่กลับไปสร้างบ้านบ้างแล้วนะครับผมตอนนี้ พอเลเวลเราเริ่มสูงแล้วนะครับผม engram เราก็เริ่มมีแล้ว บ้านตอนนี้ได้แค่เค้าโครงนะครับผม โอ้ยโอ้ยตรงนั้นมีทีเล็กเดี๋ยวขอจัดทีเล็กซะหน่อยดิ เดี๋ยวนะ เวล40แต่มันก็ใกล้จะตายแล้วนะครับผมไอทีเล็กตัวนั้น เราก็ขอไปสังหารซะหน่อยแล้วกัน อย่างวิ่งเข้าไปด้านหลังวิ่งเข้าไปด้านหลังวิ่งเข้าไปด้านหลังงับไปทีปึ๊บป้าปึ๊บป้าโอ้โหโอ้โห ฮิตเกือบแล้ว400เอายังไงยังไงอาเจนยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไงยังไงเจนยังไงยังไงอีกทีเดียวนะอีกทีเดียวนะอีกทีเดียวนะเรียบร้อย ขนาดเตือนแล้วก็ไม่ฟังว่าอีกทีเดียวนะก็ยังห้าวอยู่โอ้โหอินนกอีแรงเอ้ย โอเคแล้วอัพ damage ขึ้นไปเลยนะครับผมโอ้โหเพิ่ม damage 23% เลยนะฮะ ก็ต้องบอกน้องๆก่อนนะครับผมยิ่ง สัตว์หรือไดโนเสาร์เลเวลสูงนะครับผมเวลาเรา tame เนี่ยก็จะได้เลเวลที่สูงตามมาเนอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม อันนี้มาดิมาดิ ลุงขี้เมาลุงขี้เมา ลุงขี้เมาโดนกัดไปเรียบร้อยตาย โอ้โหเวล up อีกแก ไปต่อไปต่อไปต่อลุยต่ออุ้ยกวางกวางน้อยกวางน้อยกัดให้หมดกัดให้หมดโอ้ไม่เอาไม่กัดไม่กัดไม่กัด นี่แมมมอสดีกว่านี่ครับผมนี่สูสีกว่าสูสีกว่าโอ้โอ้กัดกัดกัด มาบมาบมาบบางทีมันก็200บางทีมันก็400เว้ย damage มัน งับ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 อ๋อมันเป็น double damage นะครับผมเนาะบางอันอะ โอเค ปั๊บโอ้โหเจอได้หนังมาเพียบ โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผมที่เราจะต้องปิดคลิปนะครับผมก็ขอบคุณน้องๆและเพื่อนๆนะครับผมที่รับชมรับฟังจนจบนะครับผมเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับผมเนาะเจอกันใน EP หน้า EP หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมแล้วใต้ลิงก์ก็มี Facebook Fanpage นะครับผมสามารถกดไลค์กดติดตามกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
Been so long that you and I have somewhere else to go. I gave you all I ever had and ended up alone. Yes, I know you're hanging with your friends and you don't answer after 1 a.m. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around.